นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวาติ ติณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานะบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี บรรดาเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เพียรพยายามที่จะรักษา สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือจิต จิตเป็นสิ่งเดียวที่ สำคัญต่อเราสูงสุดแล้ว เพราะมันเป็นสมบัติของเธอ เป็นตัวของเธอ ไม่อาจจะทำให้สิ่งนี้ไปตกต้องเป็นของใครได้ แล้วก็ไม่มีใครก้าวล่วงเข้ามา ที่จะทำร้ายจิตใจของเธอ ซึ่งมันแตกต่างกับกายนี้ของเธอนัก ร่างกายของเธอจะปกป้องมันก็ไม่ได้ ใครก็สามารถประทุษร้ายกายเธอได้ ทำให้ร่างกายของเธอแตกสลายไปจนไม่มีอะไรเหลือก็ยังได้เลย ถึงเธอจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในขณะที่เธออาศัยเธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองกับมันได้เลย นั้นกายอย่างหนึ่ง กับจิตของเธออย่างหนึ่ง มันจึงต่างกันโดยสิ้นเชิง จิตของเธอยังไงเสียใครจะก้าวล่วงเข้ามา ประทุษร้ายใจของเธออย่างไรเธอมีสิทธิ์ปกป้อง กำจัด ปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่เข้ามาสู่ใจเธอได้เสมอ เธอมีสิทธิ์ที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นสลายตัวไปจากใจของเธอได้ จนใจของเธอมีความสุขปลอดโปร่งโล่งจากอันตรายทั้งปวงได้ทุกวินาที พระพุทธเจ้าจึงเน้นไปที่ใจของเธอเป็นหลัก การปฏิบัติเราจึงปฏิบัติกันที่ดูแลใจของเรา ไอ้สิ่งที่เป็นกิเลสคือทำให้ใจของเราเศร้าหมอง ไอ้สิ่งที่เกิดจากความทะเยอทะยานของใจเราที่คิดว่านั่นดีคิดว่านี่เป็นความสุข การที่เรายึดมั่นหมายมั่นว่านี่เป็นของฉัน นี่เป็นของฉันนี่เป็นของเธอนี่เป็นของฉันที่ดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้น สิ่งที่เราทุกคนและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆในสามภพก็ดี ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์โลกเทวโลกหรือพรหมโลก ก็เพราะว่าเรายังรู้ความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่ครบ แต่เพลานี้เรามีพระพุทธเจ้าผู้เป็นบัณฑิต เรามีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทำให้เรารู้ความจริงอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เรามีเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย ที่ท่านเพียรพยายามกระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็หมดลังเลสงสัย สิ่งนี้ได้ปรากฏเกิดขึ้นแล้วในโลกใบนี้ ถ้าเราอยากเป็นคนฉลาด อยากพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายพ้นจากความไม่แน่นอนพ้นจากเรื่องทั้งหลายที่เราได้เคยทำผิดพลาดมามากมายแล้วเราก็ไม่สามารถจะแก้ตัวได้เลย อย่างเธอไปฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ดีหรือสัตว์ใหญ่ เธอจะเจตนาหรือไม่มีเจตนาเธอก็แก้ตัวไม่ได้เพราะเธอผิดไปแล้ว ถูกไหมล่ะ เธอจะบอกฉันไม่ได้ตั้งใจแต่เขาก็ตาย ฉันไม่ได้ไม่ที่คิดจะทำเธอเลยแต่เขาก็ทรมานไปแล้ว นั่นคือชื่อว่าถ้าเราหนีมันไม่พ้น เราก็ต้องกลับมาเจอผลกรรมที่เราได้ทำกับเขาแบบนี้ เธอกลัวมันไหมล่ะ ทั้งทางกายเราก็ทำ ทั้งวาจาเราก็ทำ ทั้งทางจิตใจเราก็ทำ อันดับแรกเลยนะ มันจะดึงจิตใจของเธอก่อนตายเนี่ยให้จมอยู่กับความคิดที่เศร้าหมอง นี่อกุศลกรรมดึงใจเธอนะ พอใจของเธอเศร้าหมองเธอก็ต้องตกอบายภูมิเป็นสัตว์นรก ไปอยู่ในดินแดนนรกที่เรียกเป็นนรกขุมใหญ่ถึงแปดขุม บริวารอีกสี่ขุม แล้วก็มาแยกแยะในยมโลกีอีกสิบขุม บริวารอีกสี่ขุม ผ่านจากนั้นจะมาเป็นเปรตอีกสิบสองจำพวกเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เธอทั้งทั้งเจตนาหรือก็ไม่มีเจตนา เธอถ้าเกิดชดใช้ไปอย่างนี้เมื่ออย่างที่เธอเห็นสัตว์ทั้งหลายที่เต็มไปด้วย ความรู้สึกที่เราก็เวทนาสงสารทั้งกลางอากาศบินได้ทั้งเดินตามดินทั้งอยู่ในดินทั้งอยู่ในน้ำมากมายสุดจะพรรณนา แต่นี่ก็เป็นผลกรรมความชั่วที่เขาได้ทำมาก่อน ชีวิตที่เราเกิดมาที่เต็มไปด้วยความไม่รู้จริงหรือรู้ไม่ครบมันน่ากลัว น่ากลัวเหลือเกินคนที่เกิดเหมือนเรา ตายไปก็ต้องเป็นอย่างที่เราพูดให้ฟังทุกคน น้อยนักที่จะได้ไปเสวยความสุขบนสวงสวรรค์ หรือแม้แต่พรหมโลก พระพุทธเจ้าเท่านั้นจะหาทางออกให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เราก็เดินทางไปหาพระพุทธเจ้ากันเถิด ใจเรานะ เอาใจเราหาพระพุทธเจ้า ตัวเนี่ยมันไม่ไปไม่จำเป็น ร่างกายนี้นะมันไปไม่ได้ก็ไม่จำเป็น แต่เอาใจไป ใจพยายามนึกถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆที่หลวงพ่อสอนให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาสั้นๆก็ได้พุทโธ เป็นพระนามของพระพระพุทธองค์นะ เราก็นึกถึงว่าพุทโธคือพระพุทธเจ้าของเรา ใจนึกไว้ ไม่ต้องเอาอย่างอื่นไปนึก ร่างกายจะยกมือหรือไม่ บางทีเราก็ไม่มีไม่มีเวลาที่จะยกมือกราบไหว้เพราะว่าการงานเรามี ไม่จำเป็นต้องกำหนดว่าจะต้องเวลาที่เราไหว้พระเราถึงจะภาวนาพุทโธ เราต้องอยู่ในสถานที่ที่มันเงียบสงบดีแล้วเราจึงภาวนาพุทโธ ใจ ตรงไหนก็เอาตรงนั้น นึกขึ้นมาทุกทีว่า เราต้องอยู่กับพระพุทธเจ้าให้ได้ใจเรานะ นึกถึงพระ เดินไปตรงไหนทำอะไรก็ทำไปเถอะใจนึกไว้ พุทโธ นึกถึงพุทโธพุทโธของเราไว้ จะเห็นภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งหรือไม่ก็ตามก็แล้วแต่ ไม่ต้องเจาะจงบังคับใจเรา แต่เราต้องนึกถึงว่าพระพุทโธนั่นแหละจะช่วยเราได้ ช่วยใจเราพ้นได้นะ แต่ช่วยกายเราไม่พ้นแน่ ช่วยกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายพระพุทธเจ้าช่วยเธอไม่ได้ แต่ช่วยใจของเธอให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย พระพุทธเจ้าช่วยได้ และการที่เราไม่ห่างพระ เพราะเรามั่นใจในสิ่งที่เราพิจารณาดีแล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความเป็นจริงคือเราโง่ ถ้าเราได้ถือพระพุทธเจ้าเราจะหายโง่ เราเชื่ออย่างนั้น เมื่อเธอเพียรพยายามนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆจิตของเธอก็จะมีความ ปิติ คืออิ่มใจ อิ่มใจว่ายามใดที่เราเรานึกถึงพระพุทโธ นึกถึงพระพุทธเจ้าของเราใดใจมันสว่างรู้สึกว่าฉลาด จะคิดอะไรจะพูดอะไรจะทำอะไรรู้สึกว่ามันคล่องตัว มันไม่โง่เขลาเบาปัญญาเหมือนสมัยก่อน เวลาเราจะเดินทางไปไหนรู้สึกมันคล่องตัวดีเพราะว่าบารมีพระพุทธเจ้า หาประมาณไม่ได้ เราจะดำริปรารถนาอะไรเอ๊ะทำไมมันคล่องตัวง่ายเหลือเกินก็เพราะบารมีพระพุทธเจ้าบุญใหญ่มันเกิด บุญอะไรก็ไม่ใหญ่เท่ากับการที่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง บุญของเรานะอันนี้บุญกำลังใหญ่มาก เมื่อบุญส่วนนี้มาเกิดขึ้นทุกทุกขณะที่เธอได้ถือพระพุทธเจ้าเธอไม่ต้องกลัวอะไร คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะโง่ไม่ว่าเราจะนั่งเดินยืนนอนอยู่ที่ไหนเราก็ไม่โง่ เราจะคิดพูดอะไรเราก็ได้ถือพระพุทโธ ขอพระพุทธเจ้าดลใจลูกด้วยเถิดเราก็พูดไปเถอะ เดี๋ยวเราก็พูดได้ดี พูดให้คนเขารักกันได้ พูดให้คนเขาสามัคคีกันก็ได้พูดให้คนเขาเชื่อในคำพูดของเราก็ได้เพราะเราตั้งใจพูดด้วยด้วยความเมตตากรุณาเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นคนที่มีเมตตามีกรุณา พอเราตั้งจิตใจของเราแน่วแน่อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันไป อารมณ์ปิติก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้นความสุขในใจของเธอก็เริ่มเห็นได้ชัดว่า ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือหลังมือเลย ความที่มันยากลำบากต่อการดำเนินชีวิตของเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ขัดไม่ข้อง มันราบรื่นมันไปได้ง่ายเหลือเกินทั้งๆไม่ถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างนี้ไม่ผ่าน แต่เวลานี้ทำอะไรมันรู้สึกมันผ่านง่าย อันนี้คือผลเล็กๆน้อยๆเป็นอานิสงส์เขาเรียกว่ากุศลมันเกิด อกุศลอะไรก็ตามทีจะไม่สามารถต้านทานพระบารมีของพระพุทธเจ้าได้เลย ขณะที่เธอได้เคยได้ยินได้ฟังในพระสูตรที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าให้เราฟังในท่านสุปจิตตะเทพบุตรอย่างนี้เป็นต้น แต่กรรมความชั่วของท่านทำมาตลอดชีวิต แต่ก่อนที่ท่านจะตายท่านยังนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ ขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วย ไอ้นั่นท่านไม่ได้ฉลาดเลยนะ ไม่ได้คิดแบบเราไม่ได้พิจารณาอย่างเราที่จะนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเป็นสรณะของเรา แต่ท่านกลัวเหลือเกินว่าท่านจะตายไม่อยากป่วยคือไม่อยากตาย คนทุกคนไม่ว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นภรรยาทรัพย์สินเงินทองข้าทาสบริวาร ก็ช่วยท่านไม่ได้ ท่านก็เลยนึกถึงว่า พระสัมมาโคดมคือพระพุทธเจ้าเขาลือกันว่าพระพุทธเจ้าใจดี ขอให้พระองค์เมตตาช่วย ข้าพระพุทธเจ้าโดยเถิดเพียงเท่านี้ พอจิตออกจากร่างเขาก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกได้ และไม่ได้มีเฉพาะท่านเท่านั้นนะที่เป็นไปได้พระเจ้าทรงตรัสว่า คนที่ไม่ได้เคยกราบเราไม่เคยไหว้เรา ไม่เคยศรัทธาในเราไม่เคยถวายทานกับเราไม่เคยฟังเทศน์เราเลย เพียงก่อนตายนึกถึงชื่อของเราเท่านั้นแหละ ตายไปสวรรค์นับเป็นกฎโกฏ พยายามนะ เพียรพยายามบังคับใจเราไว้ อย่าปล่อย อย่าเผลอ อย่าปล่อยให้เวลามันไปไกลๆแล้วค่อยภาวนาสักทีหนึ่ง พยายามภาวนาทำอะไรกับพุทโธทำอะไรกับพุทโธไป ไม่ต้องพุทเข้ากับลมหายใจเข้าโธลมหายใจออกก็ได้ถ้าบางคนมันลำบากก็อย่าไปทำเอาแค่ใจเรานึก พอแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างที่เธอทำมาทั้งหมดมันจะดีขึ้นดีวันดีคืน ที่ว่ามันดีวันดีคืนก็เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบุญมันเข้า บุญเก่าที่เธอเคยทำไว้แต่ในอดีตมันก็จะมาช่วยเธอ เหมือนกับคนที่เขาตายไปแล้วแล้วเขาไม่สามารถนึกถึงบุญได้ ถ้าไปที่สำนักท่านหลวงพญายม ถ้าจะบอกถึงความดีที่ทำมาตั้งมากมายก็นึกไม่ออก แต่ถ้าว่ามีบุญเล็กน้อยพอนึกได้ อย่างเช่นมีคนที่เขาตายไปนึกอะไรนึกไม่ออกแต่นึกถึงตอนที่ท่านเคยอุปการะเลี้ยงดูสุนัขคือหมา นึกถึงบุญเรื่องนี้มันนึกออก แต่ความดีที่เคยบวชพระ ไปร่วมก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารการประเรียน เลี้ยงพระทำบุญต่างๆนึกไม่ได้เลย แต่พอจิตประหวนประวัตินึกถึงที่ท่านรักสุนัข บุญตัวนี้มันเกิดพอบุญตัวนี้ปรากฏปั๊บบุญทั้งหมดที่เคยทำทั้งหมดมันก็เข้าหาเลย เราทุกคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าได้ปั๊บบุญเก่าก็กลับมาหาเรา บุญความดีที่เคยให้ทาน ทานนั้นที่เธอเคยทำไว้เธอก็จะได้รับผลของทาน บุญที่เธอเคยรักษาศีล คนทั้งหลายที่เห็นเธอเขาจะเมตตาเธอ เขาก็จะไม่คิดเธอเป็นศัตรู บุญที่เธอเคยภาวนามาการก่อน เมื่อเธอกลับมาภาวนาเธอก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นกับเธอได้ง่าย บุญใหญ่ๆที่เธอเคยทำไว้แต่ในอดีตนับชาติไม่ถ้วน มันก็จะส่งผลกับเธอเพียงแค่เธอเปิดใจนึกถึงความดีพระพุทธเจ้าและภาวนาว่าพุทโธ อย่างนี้ยากไหม มันไม่ยากแต่เธออย่าประมาท เราขอยืนยันว่าไอ้ที่ยากคือประมาท เธอเพลิดเพลินไปด้วยการไม่สำรวมอินทรีย์สังวร คือไม่ระวังกายวาจาใจของเธอไปก็ประมาท คือไม่สำรวมในศีลนะเธอก็จะประมาทเธอเที่ยวไปติคนอื่นเขาเธอเที่ยวมีมานะถือตัวถือตน เธอประมาท ไอ้ความประมาทมันอยู่ที่สะเก็ดความดีพระศาสนานี่แหละ มันทำให้เธอประมาทในเบื้องต้น ถ้าเธอเป็นคนละมานะได้ ไม่โอ้อวด ไม่สนใจในจริยาที่คนอื่นเขาเป็นไปเขาเป็นกระช่างเขาเถอะอย่าไปใส่ใจเราพุทโธดีกว่า เออ เขาด่าก็เราก็พุทโธ เห็นคนไม่ชอบใจแล้วเออพุทโธ เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ แล้วก็พุทโธทุกคำไป ตกใจก็พุทโธว่าอย่างนี้ คนที่จะสอนให้เราฉลาดไม่มีใครนอกจากพระพุทธเจ้า องค์เดียวเท่านั้น สาวกของพระพุทธเจ้าก็ได้พระพุทธเจ้านี่แหละไม่ได้ใครหรอก เขาท่านทั้งหลายทั้งก็ทำความดีตามนี้ทุกองค์นั่นแหละไม่มีใครไม่ทำแบบนี้ ดังนั้นที่สุดในการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนามา ก็ขอให้เราพุทธบริษัทผู้มีจิตศรัทธาตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์พระธรรมเทศนา จงเป็นผู้บังเกิดซึ่งปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอด เข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนทุกถ้อยทุกคำไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีกรรมอะไรทำให้เธอพลั้งเผลอผิดพลาดในการที่จะทำความดีของเธอแม้ชั่วขณะจิตหนึ่ง เวลาหนึ่งได้ ขออำนาจของพระรัตนตรัยจงตามคุ้มครองรักษาชีวิตของเธอตลอดไป ความปรารถนาอันใดที่เธอตั้งใจไว้ดีแล้วไซจงปรากฏผลโดยพลันทันทีเสมอจนกว่าเท้าของเธอทุกคน จะได้ก้าวถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้